If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ครู่จุกครู่กราบสวัสดีนะพวกท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับคลายแจ็คพอตภายติสล็อตนะครับอยู่กับ ADM เกมค่าย PG สล็อตอีกเช่นเคย เรามาดูดีกว่านะครับผมกลุ่มแกรนแจ็คพอตเราเขาจะแจ้งเกมอะไรน่าเล่นกันบ้างก็นี่เลยเป็นตารางนะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้ตารางว่าเป็นยังไงหรือเข้ามาพูดคุยกันหนุกหนานหนุกนานนะครับผมเม็ดแรกใต้คลิปเลยเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะท่านผู้ชมเอ๋ย มาดูกันว่าเฮียจะเล่นเกมอะไรนะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่งกูหาก่อน ที่จริงว่าจะหาก่อนอัดคลิปนะครับแต่กูลืมอีกแล้วไว้คลิปหน้าแล้วกัน มานี่เลยน้อง Jurassic Kingdom ของเราอีกเช่นเคยนะครับเล่นไม่หยุดเล่นไม่พักเล่นแบบ ตะบี้ตะบันเล่นไหนง่าย มีทุกวันจริงๆครับเกมนี้ <laughs> กูเริ่มเอือนกับ free spin มันก็พกมา300เลยขออนุญาตเลยแล้วกัน มาล้างหน้ากระดานกัน ก็อีกเช่นเคยเลยลืมบอกไปนะครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นตามนะดูเพื่อความบันเทิงจะดีกว่านะท่านผู้ชมเอ่ยนะ ไม่สนับสนุนไม่สนับสนุนไม่เลยไม่เลยเลย <laughs> 6หมุนครับท่านผู้ชม เรามาดูว่าลายสวยหรือเปล่านะวันนี้สวยแจ่มแมงแจ่มแมวแจ่มโบ๊ะหรือเปล่าเนี่ยยังไงย่างไงฮัลโหลฮัลโหลมีสัญญาณตอบรับไหมวันนี้ ก็ยังไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกเลยจังหวะนี้ <laughs> เหี้ยเงียบจัด เงียบจัดจัด จุกจุกจัดจัดยังไงเปลี่ยเข้าไปเปลี่ยเข้าไปหนึ่งทีหัวโปกโอ้ยทุยลองไดเฮดกูไม่ลงหัวโปกดิครับผมจำผิดตัว อ่ะตุบตับตุบตับอ่ะไม่มาด้วยโอเคเหมือนจะมา scatter แต่ก็ไม่มาหรอกให้เสียแล้วเยี่ยวใส่แต่ว่านี้ bet 10 บาทท่านผู้ชมเอ๋ยดู bet ดีๆนะผมเฮียกดเร็วนะ คือจังหวะไหนเข้าคุบเฮียกดปั๊บเลยนะครับมันไม่ทันได้พูดเลยนะหัวสมองไปก่อนคำพูดแล้ว <laughs> คิดเร็วทำเร็วไอ้น้อง ทำกันใหญ่ใจมันต้องนิ่งๆฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนไอ้ฮัลโหล เพื่อนเอ๋ยเพื่อนเอ๋ยติดหน่อยแข็งๆแบบนี้นะผมอัด bet ยัดหน้าไปหนึ่งทีอีก2ที3ทีเลยแล้วกันกูว่าเม็ดอะไรลดมา5 บาทก่อน <laughs> กูว่าจะสู้สักหน่อยเฮียแข็งเหลือเกิน แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยทะยานอัด bet กันขออนุญาตเช็คไลน์กันอีกรอบหนึ่ง รู้สึกว่า จะเป็นทะเลเกลือหรือเปล่าหนอ ชอกช้ำละกำใจหัวโปกมาก่อนหนึ่งดอกจังหวะนี้ลูกเคตามหน้ามาตบมือตบมือเฉยกูตบหน้ามาหนึ่งทีขออนุญาตเลยแล้วกัน bet 10 บาทอีกสักทีหนึ่งมันแข็งแบบนี้ต้องยัดหน้าไปนะผม เขาเรียกว่าเป็นการวัดดวงวัดดวงกันเล็กน้อยถึงปานกลางแต่ว่าเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ5ตัวไปสิครับผมยัดหน้าปลาใส่หน้าไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมมาติดชู่ชุบน้ำแล้วปลา อัดหน้านั่นเอง <laughs> เขี่ยวไปวะเนี่ยย่างไงเพื่อนรับเอมาเลยยังไงไหลจัดไหลจัด ประชดไอสัตว์ ไหลจัดเหลือเกิน14 บาทเนี่ยนะเพื่อน10 bet 10 บาทนะครับ อาจื้อเรียบร้อยเต็มจอไปสวยงามสวยงามนอกหัวโปกครับผมยังไงต่อ ได้ไป82นะ เสียงโหลดแบบเฮียอะไรก็ไม่รู้นะผม หายเจ็บคอแล้วซ่าเลยกูจังหวะนี้อย่างไง7หมุน7หมุนโอเคมาจังหวะนี้ เรียบร้อยเต็มมูกเลยจังหวะนี้ซูดซะเต็มจมูกยังไงหมุนอีก6ดอกสุดท้ายได้แต่คูณจริงๆเอเคเอ๋ยไม่ได้คำนวณเลยเพื่อนเอ๋ย โหช่องเดียวก็ไม่ให้ คนเราหนอใจไม้ไส้ละกรรมชอกช้ำละกรรมใจเหลือเกินจังหวะนี้ แจกหมุนอีกแล้ว แจกฟักกูทุกวันเลย <laughs> ฟักทอง แจกจริงๆนะครับผมแจกไม่ยงไม่หยุดนะครับแต่ก็ไม่ได้คำนวณนั่นไงเรียบร้อยครับอ้าปากเหวอมาหนึ่งทีจังหวะแล้ว โอ้โหจะได้ภาครัวๆแล้วอยากแรปสักทีหนึ่งครับผมติดคำนวณรัวๆแบบภาคไม่ทันมีไหมน้อง เงียบจัดเงียบจัดประหยัดจริง จะรอดไหมวันนี้ชะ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 ไม่มีชะอะไร แจกอีกแล้วไอสัตว์เอ๋ยหมุนนี้อีกนาน หมุนชาตินี้ลงชาติหน้านะครับสำหรับเกมนี้ <laughs> โอ้โหมันแจกอีกแล้วเพื่อนมึงเห็นไหมมุมขวาเพื่อนเอ๋ยโอ้เรียบร้อย6หมุนเท่าเดิมนะครับ6หมุนอยู่ประมาณ10 ปีแล้วตอนนี้10 ปีผ่านไปลูกกูโตแล้วยังหมุนอยู่เอ๋ย ฟิลิปปินส์นี้โอเค เอาเรื่องจัดนะผม14ไปแล้วนะมึงคิดดูแล้วกันคูณ14ไปมัน <laughs> เป็นยังไงล่ะท่านเอ๋ยมึงแจกเกินไปไหมเพื่อนไม่ได้แจกอะไรนะไม่ได้แตกอะไรเลยนะผมแจกแต่หมุน เอา กูยอมมึงเลยเพื่อน มึงยังจะแจกอีกติดคำนวณบ้างเฮ้อ เหมือนกับว่ามันให้เราสะสมคูณก่อนหรือเปล่าครับแล้วแตกเอารอบหลังก็เป็นได้เลย มาดูกันว่าจะรอดไหม จะรอดไหม6หมุนเท่าเดิม <laughs> ยิ่งหมุนยิ่งเพิ่มรู้สึก ฮัลโหลเพื่อนเลิฟเจบอกเจผสมพันธุ์กันจังหวะนี้ยังไงต่อเม็ด แตกอยู่มิมชิเป่งเลยวันนี้ คูณ17ไปแล้วนะตอนนี้ไอ้คูณ80เลยไหมล่ะโอ้โห6หมุน6หมุนอยู่กี่นาทีแล้วจับเวลาอ่ะไม่ใช่อ่ะย้อนไปดูนะครับใครดูคลิปอยู่นะย้อนไปดูกี่นาทีแล้วก็อยู่ที่6หมุนโอ้โหส่ง A มาแบบนี้เรา62 บาทยังไงต่อโอ้โหเรียบร้อยหมุนมาเพิ่มอีกแล้วนะเคพูดมันขาดคำ โอ้โหน้องไดเฮดกูนะครับเรียงไปตับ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 เลยทีเดียวเชียว ยังไง180ก็900แล้วนะเนี่ย900แล้วนะได้อยู่นะ คือมันเก็บเล็กผสมน้อยไงเป็นยังไงล่ะเก็บหอมรอมริบโอ้โหน้องไดเฮดน้องอะไรต่อ ไม่มีน้องลำโยงลำไยอะไรเลย205 บาทนะครับดอกนี้โอ้เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดไปเลยกองไว้เลยโคตรนะครับแถมหมด มึงแกล้งกูไหมเนี่ยมึงบั๊กไม่ถามจริงมึงอยู่6หมุนอยู่ประมาณ5 นาทีได้แล้วมั้งเนี่ยถามจริง scatter นี้นะผมขึ้นแล้วลงยากนะครับวงการนี้โอ้โหเอาแล้วเหล่าครูเจ็บแปดหัวเหลือเกินจังหวะนี้6หมุนอยู่ชาติหวาแล้วแต่นี่กูจะได้ไปล้างหน้ากระดานด้านนอกนะครับกูต้องมาเจอกับฟิลิปปินส์มึงเนี่ยครับผมเสียเวลาชิบเป่งเลยนะครับแตกก็ไม่แตกคูณไป23มึงคิดดูเองแล้วกัน ยังไงฮัลโหลเพื่อนแจกมาอีก1หมุนนะผมมาบอกว่ากูไม่ให้มึงไปไหนหรอกให้มึงอยู่กับที่นี่อะไรเพื่อนยังไง มันมาอีกแล้วเพื่อนมันมาอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไงเพื่อนไอ้สวยงามสวยงามอ้าปากเวอร์มาแล้วก็ไม่ติดคำนวณเหมือนเดิม ดอกนี้เท่าไหร่วะได้เยอะ347นะครับผม 1,500แล้วคือกูยังไม่ลงจาก free spin นี้เลยนะ โอ้โหปกคลิปกูตั้งชื่อว่าอะไรกูนึกออกเลยนะครับผม อย่างไงเพื่อนลูกเจไอ้ คูณ26ไปแล้วครับผมโอ้ my god 20หมุนถึงยังวะหรือว่าเกินแล้ว นี่ยังไงเราไปดูสรุปหมุนดีกว่าเดี๋ยวลูกเคมา54แตกยุ่มยิ้มเหลือเกิน มึงแจกอีกแล้วเพื่อให้กูลงเลยครับ นะ ไม่เคยเล่นอะไรแล้วทรมานขนาดนี้มาก่อน นะซักผ้าได้เลยนะผมเสร็จพอดีอ่ะมึงเริ่มหมุนแล้วก็ไปซักผ้าตากผ้าเสร็จรีดผ้าก็เสร็จแล้วก็ยังหมุนต่อเลยนะวันนี้ นานจัดนะครับ นานจัดประหลัดบอกโอ้โหเรียบร้อยลูกเจมาโอ้ my god โอ้ my god เห็นอะไรมุมขวาไหมครับท่านผู้ชมแบบๆ493นะครับดอกนี้แล้วมันก็แจกฟักทองไป1ดอก เอาให้จบคลิปเลยก็ได้นะ คือฟรีเดียวจบคลิปเลย จบสิ้นชีวิตฉันและเธอ992โอ้โหลูกคิวมายังหวะนี้ยังไงครับวัดมันแมนไหม ไม่วันพันแมนด้วย ฟรีนี่คุ้มนะเอาจริงๆคุ้มแต่ว่านานนานจัดๆเลยนะผมได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ดูดิ เบ็ดหมุนแล้ว31หมุนมาคิดดูแล้วกัน31หมุนนะครับท่านผู้ชม 3,200 ครับทีไว้หมุนละ100นะครับได้มา <laughs> โอ้โหสุดจริงสุดจัดนะครับน้องไดโนกูวันนี้ พระเจ้าช่วยขออนุญาตเลยละกัน30 บาทหมุนนอกสักนิด ล้างความจังไรกันก้อน ฮัลโหล baby ฮัลโหลเพื่อนสักนิดสักหน่อยเหอะ ขอสัก5,000 5K 5K พอ นะไหนๆก็เสียเวลากับมึงมานานแล้ว เพิ่มเป็น50เลยละกันคัดจมูกจังหวะนี้คัดจมูก เรียบร้อยเหรียญจีนเลข10มาจังหวะนี้ลูกเคตามหลังมาแท็ก shake hand ทุย shake hand แท็ก hand เฉยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับผมช่องแรกช่องแรกขอแบบคอยาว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 มาจริงด้วยนะครับผมระเบิดไว้ช่องที่2นะครับ ผสมพันธุ์กับไดโนเสาร์ตัวแพง1,800โอ้ my god ดอกนี้5,000เน้นเน้นเนื้อเนื้อไม่มีคงไม่มีกากเกลื่อนกันเลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชมเอ่ย เกินมาแล้ว 5K แล้วโอเคได้มา79ถือว่าได้ไม่น่าเกลียด โอเคครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะเหมือนเดิมเลยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งไปเป็นไปทุยเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะครับผม และใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะเหมือนเดิมเลยเมนแรกใต้คลิปเฮียปักหมุดลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ โอ้โหเป็นเกมที่ยืดเยื้อและยาวนานแบบโคตรละจะนานเลยนะครับผมมันแจกฟักทองกูแบบ31หมุนนะคิดดูแล้วกันหายากไหม หมุน30หมุนนะฟิลิปปินส์นะ อ่ะโอเคครับผมไปพูดมาก ดีกว่านะไปแล้วเจอกันตอนเย็นนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย